ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ เป็นโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณนะครับ ตอนนี้น้ำท่าเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงคันคันบ่อของผมนะครับ ก็จะมีมะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านอยู่ หกเจ็ด ต้นนะครับ ปลูกไว้ เจ็ด ต้น ติด หก ต้นนะครับตอนนี้ต้นกำลังโตนะครับ ตอนนี้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วนะครับ เป็นมะพร้าวต้นสูงนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณหลังบ้านผม เป็นบริเวณบ่อหลังบ้านที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะ ร่องตรงนี้ก็จะมีปลูกพวก มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ อยู่ สี่ห้า ต้น แล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็นไม้ป่านะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพยุง อันนี้เป็นต้นแดงนะครับ ใบสวยมากเลย นะครับ ต้นสมอก็มี ส่วนบ่อหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นบ่อเล็กๆนะครับ ตอนนี้ปกติน้ำท่วมผมก็ขุดขึ้นมา เพื่อปรับให้สูงขึ้นนะครับ ก็จะมีผักกระเฉดแล้วก็ปลาที่ออกจากบ่อใหญ่บ้างนะครับ ส่วนน้ำเต็มคลองทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ก็สวนผมก็น้ำน่าจะเต็มคลองแล้วก็เกือบท่วมนะครับ อันนี้เป็นมะขามป้อมยักษ์นะครับ ปลูกไว้ปีที่แล้ว ก็ยังสภาพโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาเดิน ริมบ่อตรงนี้ ริมบ่อกับริมคลองนะครับ ก็จะมีมะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านอยู่สามต้นนะครับ แล้วก็ น้ำก็ล้นหากันแล้วนะครับ น้ำท่วมแล้ว ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ มะพร้าวต้นนี้โดนน้ำท่วม ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมนะครับ ก็น่าจะท่วมอีกนานนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ระบายลงไปแล้วล่ะ นะครับ มะพร้าวตรงนี้สามต้นก็ โดนน้ำท่วมทั้งหมดนะครับ ส่วนฝายที่ผมทำไว้น้ำก็ ล้นออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีน้ำล้นออกมา มันก็ปล่อยลงข้างล่างนะครับ เพราะน้ำอยู่ตรง สวนป่าสวนผลไม้ผม มันล้นตลิ่งมานะครับ วันนี้ก็มีกล้วยมาลงอยู่ หกเจ็ด กอนะครับ เอากล้วยจากน้ำพองมาลง นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบสวนก่อนนะครับ ยังไม่เข้าสวน ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านก็จะมีไม้ป่าที่ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไว้ นะครับ ตรงกลางก็จะมีพวก มะม่วงนะครับ มีมะม่วงอยู่ สามสี่ ต้นนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าสวนของผม นะครับ หลานมาตัดหญ้าให้วัวนะครับ พอหญ้า พอหญ้าหายไปแล้วก็ ความเขียวก็น้อยลงนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ข้างบ้านผม อันนี้เป็นทิศเหนือของบ้านนะครับ ต้นสูงนี้ก็จะเป็นต้นแคบ้านนะครับ แล้วก็จะมีมะม่วง อยู่ตรงกลาง <coughs> มะม่วงอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านข้างก็จะมีพวก พะยุง สะเหลาก็มี อินทนิลก็มี ต้นแดงก็มี นะครับ ตอนเที่ยงครึ่งอากาศกำลังร้อนเลย นะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ด้านข้าง ของสวนผลไม้ สวนสวนผลไม้แล้วก็ไม้ป่าของผมนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็มีหลักๆก็จะเป็นต้นพยุง ต้นแดง ต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นไม้กำลังเขียวสวยนะครับ ใบกำลังแตกใบอ่อนอยู่นะครับ อาจจะต้องมาตัดแต่งกิ่งอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่ากิ่งเขาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวผมจะพาไปดูอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเดินไปดูที่ ร่องสวนนะครับ อันนี้เป็น คันแดนส่วนบนนะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ หลักๆก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ต้นพยุง ต้นแดง ต้นสักทอง ต้นสะเดา นะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้ ส่วนริมคลองส่วนบนนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวผมพาเดินกลับไปนะครับ พยุงต้นนี้นะครับ สวยมากเลย นะครับ ปลูกปีกว่าๆนะครับ ตอนนี้สองเมตรละ พยุงถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวปีนี้ถ้าต้นไหนไม่ติดผมก็ จะเปลี่ยนเป็นพยุงทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้มาบนสุดนะครับ เมฆกำลังมาอีกแล้วนะครับ ครึ้มเลย อันนี้เป็น บ้านผมนะครับ แล้วก็จะ มีร่อง สำหรับปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกป่านะครับ ต้นตะกบนะครับ ต้นพระเอกเลย นะครับ ส่วนต้นยางนาต้นพะยุง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่โอเคหน่อยก็น่าจะต้นกล้วยนะครับ ที่ต้นไม่โต เหมือนกับที่อื่นปลูกนะครับ เพราะเพราะปกติกล้วยปลูกแค่ สามสี่ เดือนเขาก็น่าจะโตกว่านี้ นะครับ ต้นกล้วยที่สวนผมเหมือนมันลังเลยนะครับ ไม่เกิดเลยนะครับ ต้นมะริด ก็ยังพอได้อยู่หลังจากย้ายมาจาก บ่อข้างบ้านนะครับ ตะเคียนที่มาลง หกต้นก็สภาพโอเคอยู่นะครับ น้ำที่ริมคลอง เต็มหมดแล้วนะครับล้นตลิ่งแล้วนะครับ หญ้าก็เยอะนะครับ อันนี้ร่องแรก ไปดูร่องที่สองกันนะครับ น้ำก็ล้นหากันแล้วนะครับตอนนี้ เชื่อมเชื่อมหากันหมดเลยนะครับ นะครับ ร่องที่สองนะครับวันนี้ผมเอามะม่วงมาปลูกสองต้นนะครับ อันนี้เป็นลิ้นจี เริ่มมีใบแตกแล้วนะครับ ค่อยยังชั่วหน่อย นะครับแล้วก็มีลิ้นจีน้อยนา ตรงกลางก็จะเป็นยางนานะครับ วันนี้เอามะม่วงมาปลูกสองต้น อันนี้เป็นมะม่วงเบาบัด มะม่วงเบาใต้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็แก้วขมิ้นต้นหนึ่งที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นมะม่วง ที่กินผลเปรี้ยวนะครับ ก็ปลูกไว้คละคละกัน ครับหลายๆอย่าง อันนี้มะดันนะครับ กำลังแตกยอดสวยเลย นะครับ ต้นหญ้าเต็มแล้วนะครับท่วมแล้ว อันนี้มะยงชิด ไม่โตเลยนะครับ มะริด มะริดมะริด อันนี้สวยมากนะครับใบกำลังเขียวอ่อนเลย นะครับแต่ใบเขาเป็นจุดๆไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไรนะครับ ส่วนตรงกลางต้นที่สวยๆก็จะเป็นต้น กระถินเทพานะครับกำลังสวยเลย นะครับ พะยุงก็สวย อันนี้ก็เป็นกระถินเทพานะครับใบใหญ่แล้ว ร่องที่สามติดบ้านนะครับ น้ำเต็มแล้วนะครับ บัวแดงเต็มเลยนะครับ นี่ก็ ตรงกลางก็จะเป็นพะยุงกระถินเทพาพะยอมพะยอมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ พะยอมมีอยู่สามต้น ตรงนี้ถ้าพะยอมติดแล้วก็เป็นดอกก็ หน้าหนาวลมก็จะ พัดไปทางบ้านนะครับถ้ามีดอกก็จะกลิ่นหอมนะครับ อันนี้เป็น มะขามเทศนะครับต้นสวยแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าต้องตัดกิ่งตอนไหน นะครับ อันนี้เป็น มะปรางหวานนะครับ สภาพไม่โอเคเท่าไหร่ อันนี้มะยงชิด มะยงชิดผมตายไปแล้วต้นหนึ่งนะครับผมก็เลยเอา ต้น แก้วมะม่วงแก้วขมิ้นมาปลูกแทนนะครับ ตายแล้วก็ปลูกทดแทนนะครับ มะริดต้นนี้สวยแล้วนะครับกำลังจะท่วมหัวผมแล้ว นะครับต้นนี้ใบกำลังเขียวอ่อนเลย นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ สามสองสามอาทิตย์แล้วผมเอามะขามเทศมาปลูก นะครับก็ ยังสภาพโอเคอยู่นะครับพอได้ นะครับ อันนี้ผมซื้อกิ่งตอนมานะครับก็ยังสภาพพอได้อยู่ นะครับ ลำไย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกจากสวนนะครับ สำหรับเดิน อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ มองไปก็จะเห็นท้องทุ่งนาสีเขียวเลยนะครับข้าวกำลังสวย โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนนะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ